สวัสดีครับทุกคนพบกับตาภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับวันนี้มาแชร์ประโยชน์ของพยุงที่ทุกคนอาจจะไม่รู้ และเราอาจจะมีรายได้ในอนาคตได้เมื่อโบราณแชร์สืบทอดกันมาใช้ไม้พยุง ไปทำให้ต้นพืชให้มันดกได้ ด้วยการนำแก่นของพยุงมาเหลาให้แหลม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 แล้วก็ไปตอกกับต้นไม้ที่ไม่ออกลูกเช่นมะพร้าวไปหลักตอกลงไปใจกลางลงไป ไปเขาเรียกว่าการหลอกธรรมชาติเหมือนเหมือนว่าทำให้เขาตายเขานึกว่าเขาตายเขาเลยถึงออกลูกมาโบราณเขาแชร์กันแบบนั้นก็ใครต้องการไม้พยุงหรือใครปลูกพยุงก็จะเริ่มมีรายได้จากการทำนี่แหละครับนี่แหละครับทำอันนี้แหละครับทำไม้ลิ่มนี่แหละครับ สามารถมีรายได้ก่อนที่เราจะใช้สอยไม้พยุงตัวอื่น คือเศษไม้ที่เป็นเล็กน้อยเราก็สามารถมาเป็นรายได้ได้ นี่คือมาแชร์ประโยชน์ของไม้พยุงอีกทางหนึ่งที่ทุกคนยังไม่รู้คือ ไม้พยุงสามารถแก่นไม้พยุงสามารถไปทำเป็นลิ่ม ตอกต้นไม้ทำให้ต้นไม้ออกลูกได้คือการหลอกธรรมชาตินะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ที่ประโยชน์ของไม้พยุงที่ไม่มีใครรู้ถ้าใครรู้แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้ตาภูพาลุยในช่อง YouTube ด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับคนที่ยังไม่รู้ต่อไปครับ สูตรเด็ดโบราณครับทุกคน